ถ้าลำโพงเสียงกลางแหลมของเพื่อนเวลาเปิดอัดแรงๆแล้วมันแตกเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นจากสาเหตุนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต่อลำโพงเราไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมกับเสียงกลางเนี่ยเข้าที่ขั้ว channel ของแอมซึ่งขั้ว channel แอมเนี่ยมันเป็นความถี่รวมมามีทั้งเบสกลางแหลมถ้าเพื่อนสังเกตลำโพงสองตัวนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันคือ อันนี้คือลำโพงเสียงแหลมเหมาะกับความถี่ย่านเสียงแหลม อันนี้คือลำโพงเสียงกลางเหมาะกับความถี่ย่านลำโพงเสียงกลาง ซึ่งทั้งสองอย่างไม่ได้เหมาะกับลำโพงเบสดังนั้นวิธีการแก้ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือคุณต้องปรับจูนที่หน้าแอมเพื่อให้มันมีแต่ความถี่เสียงกลางกับความถี่เสียงแหลมผ่านไปหาดอกลำโพงนั้นได้นั่นเองมันก็จะทำให้ลำโพงเสียงกลางแหลมของเพื่อนทำงานได้อยู่ในย่านปกติทีนี้มาดูในกรณีที่สองครับ เป็นปัญหาของใครหลายคนคือปรับจูนหน้าแอมไม่เป็นครับเถ้าแก่จะทำยังไงนี่คือปัญหาหลายคนที่เข้ามาถามเถ้าแก่เถ้าแก่จึงผลิตตัวนี้ขึ้นมาครับชื่อว่าเจ้าตัว passive หรือตัวแยกเสียงสองทางไอ้เจ้าตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับมันทำหน้าที่แยกเสียงแหลม กับเสียงกลางออกจากกันถ้าเราดูแบบนี้นะครับมันคือการที่เราปล่อยสัญญาณจากแอมเข้ามาที่ตัวมันหนึ่ง channel และแยกออกมาเป็นสองทางแบบนี้ครับก็คือทางที่หนึ่งไปแหลมทางที่สองไปเสียงกลางและเสียงเบสไม่ให้ผ่านออกไปได้ครับแค่นี้แหละครับมันก็จะทำให้ระบบเครื่องเสียงของเพื่อนๆนะครับทำงานในความถี่ที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมจะทำให้ลำโพงของเพื่อนเนี่ยนะครับมีอายุการใช้งานที่ทนทานนานมากขึ้นเพราะว่าทั้งสองดอกประเภทนี้มันทำงานในอยู่ในย่านช่วงความถี่ที่เหมาะสมทำงานแบบสบายๆนั่นเองดังนั้นเสียงที่คุณได้ยินออกมามันก็จะมีความไพเราะสบายหูอย่างที่เพื่อนๆฟังอยู่ณต่อจากนี้
อันนี้ใช้ passive อยู่นะครับ
และหากเพื่อนๆคนใดสนใจนะครับเดี๋ยวเถ้าแก่จะทิ้งพิกัดเจ้าตัวแยกเสียงสองทางตัวนี้เอาไว้ให้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้เถ้าแก่แบ่งปันเรื่องราวแบบนี้ให้กับเพื่อนๆง่ายๆบ้านๆแบบนี้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะครับติดปัญหาอะไรคอมเมนต์สอบถามเถ้าแก่ไว้กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคุณด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นมือใหม่เหมือนเถ้าแก่เล่นแรกๆเนี่ยก็ไม่รู้หรอกครับว่าทำไมลำโพงเสียงแหลมถึงขาดทำไมลำโพงเสียงกลางมันถึงเสียงแตกผ้าๆเบอร์เบอร์สักพักก็พังก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วครับถ้าเข้าใจศาสตร์การแยกเสียงความถี่ให้เหมาะสมแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ชุดเครื่องเสียงของเพื่อนๆนะครับมีอายุการเล่นที่ยาวนานเพิ่มมากขึ้นครับ